ดับไฟในใจได้เมื่อไร อาตมาจะบวชให้
ศาสนาพึ่งไม่ได้ มาพึ่งข้าก็ได้นี่ ข้าปูขาว พึ่งข้าได้เสมอ
ใครว่าเปื้อง
ก็ ไม่รู้เหมือนกันพี่
โยมยังบวชไม่ได้
ทำไมครับหลวงพ่อ
ผู้ที่จะเข้าสู่สมณเพศ ต้องพร้อมด้วยกายวาจาใจ โยมยังร้อนรุ่มมีไฟสุมอยู่ข้างใน ดับไฟในใจได้เมื่อไร อาตมาจะบวชให้
เดี๋ยวครับหลวงพ่อหลวงพ่อครับ
อะไรกันวะ คนจะบวชก็ไม่ให้บวช ทำไมพระวันนี้เป็นแบบเนี้ย
เรื่องอย่าปากเสียดิ
ก็มันจริงนี่หว่าพี่ ไหนบอกว่าศาสนาเป็นที่พึ่งของคนได้ไง ไม่เห็นจะพึ่งได้ตรงไหน
ศาสนาพึ่งไม่ได้ มาพึ่งข้าก็ได้นี่ ข้าปูขาว พึ่งข้าได้เสมอ
ใครว่าเปื้อง
ก็ ไม่รู้เหมือนกันพี่ สงสัยจะเป็นคนบ้า
ปากสามหาวนักนะมึง
ปู่ได้ยินด้วยเหรอ
<laughs> ข้านี่แหละ ได้ยินทุกสิ่ง มองเห็นทุกอย่าง แล้วเอ็ง กำลังจะมีเคราะห์หนัก ชะตาจะถึงฆาต
หยุดสักทีปู่ขาว อาตมาบอกกี่ครั้งแล้วว่า อย่าหาลูกค้าในวัด
ฉันไม่ได้มาหาลูกค้า แต่ฉันมาหาคนที่มันกำลังเดือดร้อน
ถ้าอย่างนั้นก็ไปหาที่อื่น ที่นี่เป็นวัดไม่ใช่ที่อวิชชา ไปซะเถอะไป อาตมาขอบิณฑบาต
<laughs> ฉันไปก็ได้ แต่ที่ปู่มาเนี่ยอยากจะมาเตือน ว่าจะมีผู้คนล้มตาย บางละมุงจะฉิบหาย จำคำของข้าเอาไว้ <laughs>
เอาไงดีพี่ปั้น
บวชวัดนี้ไม่ได้ก็ไปวัดอื่น ยังไงฉันก็ต้องบวชให้ได้ เรื่องร้ายๆไม่ได้จบสักที
เพราะยังรักถึงยังรอ เพราะยังเจ็บถึงยังรอ ใจยังเฝ้าแต่ขอให้เธอย้อนคืนมา หัวใจแสนทรมาน ต้องการให้เธอมาเช็ดน้ำตา อยู่กับฉัน เพื่อทดแทนวันเวลา อย่าพรากกัน